กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาครับทุกคน โอ้โห รู้กันอยู่แล้วนะครับคลิปนี้นะครับนี่ฮะ Black Friday ครับ เออเปิดด้วยนี่ก่อนเลยครับ Black Friday ครับโอ้ลดราคาครับจัดไปครับนี่แคมเปญบาร์เซโลนาครับ เป็นสัปดาห์ของบาร์เซโลนาอย่างแท้จริงครับ อาทิตย์นี้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ถึงสิ้นเดือนนะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีครับ ของสโมสร เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับ แล้วนี่ครับทุกคน โอ้โห มาแบบช็อกช็อกมาแบบงงๆครับ มาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ เอ็ม เอส เอ็น ครับ เมสซี่ เนย์มาร์ ซัวเรสครับ โอ้โห มาไม่คิดว่าจะมานะ เออ ไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้นะครับกะกับน่าจะมาสักสิ้นเดือนไหมเออ ไม่ก็เดือนหน้านะครับ จริงๆก็น่าจะอาทิตย์หน้า ยี่สิบเก้า พอดีนะ จริงๆ ตรงกับครบรอบ ยี่สิบหลาร้อยยี่สิบห้า ปีนะครับของบาร์เซโลนานะครับ แต่นี่ครับจัดมาให้แล้วครับผมลีโอเนลเมสซี่ครับ เนย์มาร์ครับ ซัวเรสครับ มาในร่างปี สองพันสิบห้า นะครับ เป็น Big Time ตัวแรกในเกม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นตัวแรกเลยนะ แล้ว boost สีม่วงนะครับ มี booster เม็ดที่ สอง นะครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะโหการแม่งโคตรคลาสสิกอะโคตรเท่นะครับ ร่างนี้เป็น Prolific Winger นะครับ ซี เอฟ เล่นได้ เอ เอ็ม เอฟ เล่นได้ เอส เอส หน้าต่ำเล่นได้นะครับ ก็มี skill นี่เป็น boost booster เป็น Magical นะครับ แล้วที่สำคัญครับเมสซี่ Blitz Curler ครับทุกคน โอ้โห มาได้ยังไงวะเนี่ย เออ เคยพูดกับน้องๆไว้นะครับในไลฟ์ว่าถ้ามีเมสซี่ Blitz Curly นี่ Curly Blitz Curler นี่จะโกงขนาดไหนครับเนี่ย แล้วแม่งพี่โคมาจริงๆไงเมสซี่ Blitz Curler ครับเดี๋ยวเป็น Prolific Winger ปีกขวานะครับ โอ้โห อาร์ ดับเบิลยู เอฟ หวานเจี๊ยบครับ มาครับมาดูนี่ครับหลุยส์ซัวเรสครับ Epic Big ไม่ใช่ Big Time นี่ Epic ร่างแรกนะครับใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือ eFootball ใน eFootball นั่นแหละนะครับ เป็น Epic Boost สอง นะครับ ปี สิบสี่ สิบห้า เหมือนกันนะ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ แล้วเป็น Goal Poacher ด้วยครับเล่นง่ายนะครับ บอกเลยสไตล์นี้นะครับ มี skill พิเศษมานะ อันนี้เป็น boost อ่า striker นะครับกองหน้านะครับ แล้วมี Bullet Header ครับ โอ้โห skill มงแบบรุนแรงอ่ะ เออ มงแบบรุนแรงนะครับ ตัวที่สามครับเนย์มาร์จูเนียร์ครับโหเสียดายนะตัวนี้นะครับ ไม่มี skill พิเศษได้ไงวะ เออ จริงๆให้ Momentum Dribbling มาก็ได้นะครับ เนย์มาร์ไหนๆก็มาให้มาสองตัวแล้วอะบาซ่าทั้งทีนะครับ ฉลองบาซ่าทั้งทีต้องมาสามแล้วปะต้องมาให้ครบแล้วนะครับ skill พิเศษ <laughs> แม่งมาสองตัวนะครับ ถ้า Momentum Dribbling มาแล้วหลุยส์โซเลสนี่เปลี่ยนเป็น Phenomenal Finishing นี่คือแบบโหดจัดผมบอกเลยนะครับ แม่งให้ bullet มาแล้วดูค่าพลังมงโซเลสโคตรน้อยนะครับเนี่ย header heading นะครับมันอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับลูกบอลลูกบอลเจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่ามี skill bullet ดู jumping ดิ หกสิบหก ครับ มี heading มี bullet มี skill แย่งมงครบหมดเลยนะครับ skill มงนะ <laughs> แต่ค่าพลังการมงโคตรน้อยอ่ะเออย้อนแย้งปะค่อนข้างจะย้อนแย้งนะ เรามาเปิดกันเลยครับ เมสซี่ ซัวเรส เนย์มาร์นะครับโหที่อยากลองเหรอ อันดับหนึ่งขอเป็นซัวเรสแล้วกันนะ อันดับสองเป็นเมสซี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเนย์มาร์แล้วกันนะที่อยากได้นะครับ เพราะว่าเมสซี่เนี่ยผมมีร่าง สองพันสิบห้า อยู่แล้วนะ ซึ่งแบบโหขาดไม่ได้อะเออไม่ใช่นะครับจะเปลี่ยนทีมก่อน ซึ่งขาดไม่ได้นะตัวนี้บอกเลยนะครับ ความโหดดุดันนี้สุดจัด ตัวนี้ก็ว่าปั่นโกงแล้วนะ <laughs> ไม่มีไม่มี skill Blitz Curler นี่ก็โกงแล้วนะครับ เมสซี่ร่างนี้ดูดิ Creative Playmaker นะครับร่างนี้นะ ได้เปรียบตรงนี้นะครับ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอส เอส เหมาะนะครับ ดูดีดูค่าพลังนะครับ ร่างนี้จะได้เปรียบพวกค่าพลังการยิงไกลนะครับ แล้วก็พวก dribbling อะไรแบบนี้นะ เออนะครับ เนี่ยเสียดายนะ Son of God ครับโคตรเท่บอกเลยนะ ลาก skill ไปให้ครับนี่ ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ถ้าได้เมสซี่ก็สองจีสองใจอะนะครับ ถ้าได้มาผมก็ไม่ได้เล่นตำแหน่งปีกหรอก <laughs> เอาจริง ถ้าได้มาก็คงจะไปเล่นหน้าต่ำนะครับ เอส เอส อะไรแบบนี้นะ ผมไม่ได้เล่นแบบแผนมีปีกอยู่แล้วไง เออนะ ไป มาลุยกันเลยครับ ขอเปิด เก้าร้อย ทองแรกสวยๆหน่อย มา เก้าร้อย ทองแรกสวยๆครับ อีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตัวในแพ็คครับ โซเลส จูบนิ้วมาเลย สาม สาม สามก่อนครับ ประเดิมก่อนเลย สองครับ สามครับ หนึ่ง สอง สามครับ มา ประเดิมเลยครับ จริงๆอยากเปิดแบบ ไม่ต้องใช้สูตรอะเปิดไปเลยโดยใช้ดวงอย่างเดียวอะเออนะครับ มา เก้าร้อย ทองแรกครับ ไป แล้ว อืมเอาแล้วครับ ครั้งแรก ครั้งแรกก็วิววิวแล้วฮะ <laughs> มืดมนอีกแล้วพี่โค ลาลิก้า ศึกลาลิก้าทั้งแพ็คครับ ไปครับ เก้าร้อย ทองแรก เงียบกิ๊บนะฮะ ลุยต่อครับ สลับหนึ่งร้อยไหม ขอสลับหนึ่งร้อยแล้วกันไป ไป เดี๋ยวเราเปิดแบบไวๆเลยแล้วกันนะ ลองดูดิว่า จะได้ผลไหมนะครับ ไปครับ แก้ขาวแก้เกลือไปครับ สกิปไป ลามินยาเมาครับ มาแล้วครับ เด็กบาซ่ามาแล้ววะ เด็กบาซ่ามาแล้วครับ แก้เกลือไปหนึ่งทีนะครับ ยาเมาอยู่ไหนวะ โอ้แถวสามวะ ไปกดเลยแบบไม่ใช้สูตร กดไปเลยครับ มา ดูดิว่าจะ <laughs> ยังวะ แสงยังบ่มาวะ เฮ้ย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 โอ้โห ไม่ใช่ละ ไฮไลท์ครับ การไฮไลท์ฮะ เซโก้ บุสเกตนะครับก็นักเตะในไฮไลท์แพ็คนี้นะครับก็เป็นพวกแบบที่เคยเล่นอุ้ยโอ้โหมาสองตัวเลยเหรอ เป็นนักเตะที่เคยเล่นกับเมสซี่นะครับแล้วก็เคยอยู่บาร์เซโลนานะเอออยู่แบบเหมือนอารมณ์แบบเพื่อนร่วมทีมเก่าอะนะครับมีสเตเกนนี่แหละ ที่น่าจะเป็นตัวปัจจุบันสุดนะครับที่ยังอยู่บาร์ซ่านะฮะ มา เดี๋ยวขอเก้าร้อยสลับหนึ่งร้อยแล้วกัน ไปครับ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวครับลุยต่อครับ โอ้โหขาว ขาวเหมือนเดิม ขาวเหมือนเดิมครับโบยาต้าใครคะเนี่ย <laughs> ใครครับคือโบยาต้าครับ <laughs> ไปครับเปิดลุยกันต่อครับ รอยี่สิบเจ็ดตัวโหอย่าให้ลึกนะพี่โคนะขอร้องนะครับอย่าให้ลึกขนาดนั้นนะฮะ เนี่ยเรามีท่าดีใจสามคนเลยนะครับถ้าลงแบบลงครบสามตัวเนี่ยจะแบบเขาจะมากอดกันไงเวลาแบบยิงเข้านะฮะ จะมีดีใจด้วยกันนะ หนึ่ง สองครับสามครับ ไอ มาไฟมาได้แล้วโอ้โหเอาอีกแล้ว มืดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ฮะเบอร์เก้าฮะ โอ้ย นะฮะนะครับ นะครับผมเลวานโรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตเลวานนะครับ โอ้โหยังไม่มาวะทุกคน เมสซี่ครับสามทีไป ซัวเรสอีกสามทีไป ไป กดแบบไม่ล้ำแล้วกันแบบไวๆเลยแล้วกัน ไปครับ มาไฟมาได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเกินไป เสื้อบาซ่าอีกแล้วเบอร์เจ็ดครับโอ้โหบาซ่ามาสองตัวเลยวะ โอ้เฟอร์แลนตอเรสฮะ มาแล้วเบอร์เจ็ดก็มาแล้วเบอร์เก้าก็มาแล้ววะเฮ้ย โอ้โหแป๊บเดียวครับทุกคน เกินปุยมุ้ย พี่โคเกินปุยมุ้ย มาขอร้อยทองครับ ไปครับ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียวนะไฟเขียวนะยังไง หลอกหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยครับหลอกจริงๆครับประตูครับอ๋อไม่ใช่ประตูว่ะ เซโก้โรเบโต้ครับ ถ้าเป็นเมสซี่นี่ big time นี่รู้สึกจะไฟแบบ ตะการตานะฮะ <laughs> จะเป็นไฟแบบอลังการมากนะ big time นะครับ เหลืออีกร้อยหกตัวครับในแพ็คตอนนี้ เกินไปแล้วนะลึกเกินไปแล้วนะครับ ไม่เคยเลยนะไม่เคยเลย โซเลสครับมา โซเลสเมสซี่ ไป สอง สาม หนึ่ง สองสามครับไฟมาไฟ มาแล้ว ไม่ใช่วะ ไฟไม่ใช่วะไฟหลอกวะ เสื้อแดงๆครับ โคมองเหรอ เคลลี่โคมองเนี้ย เออ แป๊บเดียวเหลือพันห้าแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเปิดไล่ทีละเหลือเก้าสิบหกตัวครับทุกคนจะครึ่งแพ็คแล้ว ยังไม่มาสักตัวเลยครับ ซัวเรสเมสซี่ มาหน่อยสิจ๊ะ โอ้โหลึกจัด ลึกเกินไปแล้ว มาร้อยทองครับไม่แน่ไม่แน่ ยัง <laughs> ยังนิ่งอยู่ ยัง ยังไม่มาอีก ขาวไปครับ มาครับลุยต่อครับเก้าสิบห้าตัวกับอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ทองครับทุกคนตอนนี้ โอ้โหยังไม่มาเลย อะไรขนาดนั้นครับเนี่ยเกินไปแล้วไหม โอ้โหลึกอีกแล้วหรือเปล่า อย่าลึกดิขอมาได้แล้วนะครับจะครึ่งแพ็คแล้วนะพี่โค ไปหนึ่งร้อยทองครับกดเลย อือหือ ยังไม่มีวี่แววจะมาเลยครับทุกคน ไปครับ ข้ามไปเลย สาม หนึ่งพันสามร้อยทองครับ มาหน่อยครับมาหน่อยขอสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะก่อนจะครึ่งแพ็คนะครับ โอ้โห เงียบเกิน ไฮไลท์ออกมาแค่สามตัวทุกคน โอ้โห ซัวเรสเนย์มาร์ เมสซี่ครับ เก้าร้อยเลยไหม ขอเก้าร้อยเลยบูมเลยทีเดียวไปจะได้จบไปนะครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กัน หลอก หลอกไปครับหนึ่ง สองสามครับมาแล้วไฟมา อะไรอ่ะ คืออะไร โอ้โห คืออะไรครับ คาราสโกโอ้โห โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกินไปแล้วครับ ยังไม่มาสักตัวครับ แปดสิบสี่ ตัวสุดท้าย ยังไม่ออกสักตัวครับ โอ้ย เกินไปแล้ว เอ็ม เอส เอ็น มา สามร้อยทองครับทุกคน เอาอีกแล้ว เหมือนเดิมเลย มีผู้อีกแล้วครับ สคริปต์เลยแล้วกัน ลาฟินยาครับ โอ้โห บาซ่านี่มากันลึบลับแล้วนะตอนนี้ โอ้ย เหนื่อยครับทุกคน เหนื่อยใจแล้วตอนนี้ แปดสิบสาม ตัวครับ ยังบอกโผล่สักตัวครับตอนนี้ จะครึ่งแพ็คแล้วนะ อีกสิบตัวนี้ อีกห้า อีกห้าตัวนี้ครึ่งแพ็คแล้วนะครับ มันจะไม่มาเลยเหรอ มาก่อนหนึ่งตัวได้ไหม ขาว สคริปต์ไปเลยฮะ สองร้อยทองสุดท้ายครับ อย่างเงียบ อย่างนิ่งครับ อย่างเงียบแล้วก็อย่างนิ่งด้วย โซเลส โซเลสครับ เนย์มาร์ครับผม เมสซี่ครับผม มาเถอะ มาเถิด นี่ หลอกไปที สอง หลอกไปทีครับ สาม หลอกไปที มา ไป แล้ว ไฟมา มาอีกแล้ว มีผู้มาตลอดเลยว่ากดร้อยทองกันทุกคน แต่แม่งไม่มาไง โอ้ไทเลอร์มิง โอ้แล้วร้อยทองสุดท้ายแล้ว แปดสิบตัวเป๊ะเลย เกินไป แปดสิบตัวเป๊ะเลยครับ เฮ้ย หลอก หลอกอีกแล้ว โอ้โห บาซ่ามาจะครบทีมแล้วปะเนี่ย อีลิกกาเซียครับ โอ้ย